ขอสอบถามหน่อยท่านนายกมองว่ามันมีขบวนการสมคบคิดกับคนกัมพูชาเพื่อจุดไฟชายแดนเพื่อหวังผลทางการเมืองไหมคะ
ขบวนการสมคบคิดกับใครนะคะ
กับกัมพูชาค่ะ
คนไทยกับกัมพูชาเลยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ มอง
ไม่คิดอย่างนั้นนะคะคิดว่าไม่มีแบบนั้น
คิดว่าไม่ไม่ไม่มีนายกอยากจะชี้แจงกรณีหนึ่งไหมคะที่ในโซเชียลเขาโจมตีนายกเยอะเลยเกี่ยวกับท่าทีของนายกในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ไปผูกโยงกับว่าตระกูลของนายกดองกับคนสนิทของท่านฮุนเซนนะคะ
ว่า คืออย่างนี้นะคะ ความสัมพันธ์ในระดับของผู้นำไม่เถียงเลยค่ะว่าเป็นมิตรกัน ซึ่งดิฉันคิดว่า ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะคะที่เราจะมีเพื่อนอย่างท่านเองข้างๆเนี่ยเป็นเพื่อนท่านหรือเปล่าฟังอยู่ไหมคะ
แต่ตอนนี้เขาล้ำมาแล้วนะคะสองร้อยเมตร
ค่ะ หน้าได้ได้ไปดูหน้างานยังคะเดี๋ยววันนี้จะไปอ๋อ
ล้ำมาแล้วค่ะแม่แม่ทัพภาคที่สองพูดชัดเจนค่ะล้ำมาแล้วสองร้อยเมตรสองร้อยเมตรค่ะล้ำมาแล้วค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมคะอ่า
นี่ไงคะนี่จะไปดูไปด้วยกันเลยก็ได้
อ่าอ่าดีค่ะดีไม่ไปค่ะเขาไม่เขาไม่พาไป
ไปด้วยกันเลย อ๋อเขาไม่พาไป
ค่ะใช่ค่ะ
เขาไม่พาไป ไม่เป็นไรนะคะ
อืมไม่ค่ะไม่ค่ะไม่